ครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเราร้าน M AUTO CAR ร้านที่มีรถเก๋งขายเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมประจำร้านเรานะครับ Corolla Toyota Altis นะครับ มาแล้วครับสำหรับคนที่ DM มาหาผมเป็นจำนวนมากว่าเมื่อไหร่จะนำ Toyota Corolla Altis มาจำหน่ายอีกขอเป็นเครื่องดูโอขอเป็นสีขาววันนี้มีมาบริการเพื่อนๆ FC กันอีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับเป็นตัว 1.8G ท็อปสุดมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เลขไมล์วิ่งเพียง 190,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่รออยู่นะครับ มารับชมกันครับว่า Toyota Corolla Altis คันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ เห็นหน้ากระจังก็รู้ดีเลยนะครับ Minor Change แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มารับชมกันครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis ปี 2012 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ 1.8 จะเป็นรอยใบพัดอย่างนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัว Toyota Corolla Altis ตัวปี 12 คันนี้ได้เป็นไฟกระจายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสีขาวคันนี้ แถมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆ อย่างนี้มาให้ด้วยพร้อมใช้งานในราคาเบาๆ คันนี้ได้เป็นภายในสีดำด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรสำหรับ Altis สีขาว 1.8G ภายในดำนะครับ มาชมภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับ คันนี้ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวตำแหน่งเบาะที่มีการฉีกขาดเราไม่ได้เก็บงานให้แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ หลักๆ เราจะเก็บพวกงานช่วงล่างงานเครื่องเป็นหลักนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ 1.8 ตัวพวงมาลัยเป็นแบบมี multifunction แบบนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอร์แบ็กฝั่งคนขับแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งนะครับ ตัวเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ วิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องเสียง Entertainment พอมีนะครับระบบไฟฟ้าต่างๆ เราทำการซ่อมเก็บแก้ไขให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในตัวรถกระจุกกระจิกเราจัดการซ่อมเก็บให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ได้เป็นภายในดำเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีที่วางแก้วทางด้านนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบภายในดำนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีม่านนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรา มาฟังเสียงเครื่องและไปชมด้านหลังกันไปพร้อมๆกันนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 190,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 190,000 กิโลเท่านั้นนะครับพวงมาลัยจะลอกหน่อยนะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมจอดตากแดดและเป็นคนที่ค่อนข้างน้ำหนักตัวเยอะนะครับพวงมาลัยจึงลอกกว่าสภาพรถที่ท่านเห็นนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักนิดนึง รถได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับรถมีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ มาครับมาชมด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับด้านหลังเบาะหลังสามารถพับได้นะครับสามารถใส่จักรยานได้ของใหญ่ๆสามารถใส่ได้ครับมาไล่ดูกันที่ตัวฝาท้ายกันสักนิดนึงครับฝาท้ายเดิมๆไม่เคยแกะแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวพลาสติกปิดตรงนี้ยังมีอยู่นะครับมาชมหลัง ยางหลุมอะไหล่กันสักนิดนึงนะครับยางอะไหล่แม่แรงพร้อมใช้งานนะครับเป็นยางเดิมๆจากโรงงานที่เขาแถมให้มาอย่างนี้เลยครับ รอยกาวเดิมๆจากโรงงานเป็นอาร์คสีเหลืองๆประมาณนี้นะครับไม่เคยชนท้ายแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับบอดี้เดิมๆนะครับ ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่รีบติดต่อมาเลยนะครับ 0819142999 ช้าอดเหมือนเดิมนะครับ มาครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันสักนิดหนึ่งครับ ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันครับ คันนี้เป็นเครื่องดูโอนะครับ VVTi นะครับ 1.8G เลขไมล์ 190,000 กิโลรถไม่เคยติดตั้งแก๊สครับ มาดูในส่วนของตัวไล่กันที่ส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับฝากระโปรงหน้าเป็นฝาเดิมๆจากโรงงานนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับคานหน้าสวยๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ 3 3L 3R อยู่ครบนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันครับ กันท้ายคลิปกันนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ 190,000 กิโลรถไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบคันนี้นะครับรถร้านเรายังมี Toyota Corolla Altis อยู่อีก 3 4 5 6 7 คันอีกเป็นจำนวนมากนะครับแต่ส่วนมากจะรอเก็บงานซ่อมรอเก็บงานช่วงล่างอยู่พอเก็บเสร็จอีก 2-3 วันก็ได้จำหน่ายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราค่อนข้างที่จะขายไวถ้าใครรีบตัดสินใจรีบโทรมาเลยนะครับมาครับ Toyota Corolla Altis ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเลขไมล์ 190,000 กิโลรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับคันนี้ขาย 198,000 บาทนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0819142999 หรือเพจ M AUTO CAR สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ